สวัสดีครับผม kpcp diy นะครับผม สำหรับในคลิปนี้นะครับผมอพอดีผมได้สั่งอุปกรณ์นะครับชิ้นหนึ่งมานะครับผม ก็เลยจะมาทำการทดสอบให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับผม ที่เพื่อนๆเห็นกันอยู่นี้นะครับก็คือ คีมปอกสายไฟนะครับผมตัวคีมปอกสายไฟนะครับ อันนี้เขาก็โฆษณาว่า ห้า ห้าในหนึ่งนะครับผม นะครับที่สามารถใช้งานได้นะครับผม อันนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นคีมปอกสายไฟนะครับผมอันนี้ก็เพิ่งเป็น ชิ้นแรกนะครับที่ผมซื้อมานะครับ ก็ยังไม่ไม่ทราบว่าจะใช้ดีหรือเปล่านะครับก็เลยจะมาทำการทดสอบให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับผม นะครับ อันนี้ก็ผมซื้อมานะครับในราคา รวมจัดส่งแล้วนะครับก็หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทนะครับผม ราคาจริงก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะครับแล้วก็รวมค่าจัดส่งนะครับผมก็เป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทนะครับ อันนี้นะครับที่สั่งซื้อมาก็ถือว่าราคาไม่แพงนะครับผม ถ้าสมมติว่าใช้ดีแล้วก็ ใช้งานได้ดีอย่างนี้นะครับผมก็ถือว่าคุ้มค่านะครับผมแต่ว่าเราก็ต้องมาทำการทดสอบกัน ดูก่อนนะครับว่าจะใช้ดีหรือไม่นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูตัว ตัวคีมกันนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับผม ก็จะมีเป็นลักษณะว่าใช้เป็น ตัวย้ำหางปลาได้ด้วยนะครับผม นะครับ อันนี้ถ้าเรามาทำ แบบตู้ control อย่างนี้นะครับผม นะครับก็ถือว่า ใช้ได้เลยนะครับผมแต่ว่าเราก็ต้องลองทำการปอกสายไฟดูก่อนว่าจะใช้งานได้ดีหรือไม่นะครับผม ก็จะมีลักษณะเป็นแบบสามารถตัดได้ด้วยนะครับผม อันนี้นะครับตรงนี้ก็คือตัดนะครับผมตัดสายแล้วก็ใช้เป็นแบบคีมย้ำหางปลานะครับที่เป็นหางปลาไม่ไม่ใหญ่มากนะครับขนาดเล็กนะครับผม แล้วก็จะมีตัวปรับหมุนนะครับผม อันนี้น่าจะเป็นตัวล็อกสายนะครับผม ล็อกสายขนาด ให้ให้ล็อกสายแน่นขึ้นในลักษณะนี้นะครับผมตามขนาดของสายนะครับผม แล้วก็ ตรงด้านนี้นะครับตัวนี้นะครับ ก็คือสายไฟที่เราจะทำการปอกนะครับผมเราจะเอาสั้นหรือเอายาวขนาดไหนนะครับก็คือตัวนี้ก็สามารถปรับขยับได้นะครับตัวนี้ ขยับเข้าขยับออกได้นะครับตัวนี้ อันนี้นะครับ นี่นะครับผม ขยับออกได้สุดประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเราจะปอก ตรงช่วงกลางสายอย่างนี้แล้วก็ นะครับเอากลับมาลักษณะนี้ได้นะครับผมนะครับก็คือไม่ไม่ต้องไปล็อกได้นะครับ นี่นะครับถ้าเราสมมติว่าเราจะทำการปอกสายที่ ใช้กับตู้ control นะครับผมอาจจะเป็นสาย ที เอช ดับเบิลยู หรือว่าสายอ่อนอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาทำการทดสอบกันว่าจะใช้งานได้ดีหรือไม่นะครับผม ตรงนี้น่าจะเป็นตัวใบมีดตัด ตัวปอกนะครับผมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวล็อก เหมือนลักษณะว่า เรากดสายล็อกสายไว้ในลักษณะนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวปอกสายนะครับเดี๋ยวเรามาทำการทดสอบกันเลยนะครับผม สายผมก็ได้เตรียมมาหลายขนาดอยู่เหมือนกันนะครับทั้งสายอ่อน แล้วก็สายแข็งนะครับสาย ที เอช ดับเบิลยู ด้วยนะครับผม อันนี้ก็คือสายอ่อนนะครับผม สายอ่อน หนึ่ง จุดห้า นะครับผมขนาด หนึ่งจุดห้า เดี๋ยวเราทำมาทำการปอกลองดูนะครับผม เราก็ตั้งไว้ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวปรับ ล็อกสายให้แน่นขึ้นด้วยนะครับผมผมลองหมุนเข้าไปลองดูนะครับ เดี๋ยวเรา ทำการทดสอบดูก่อนนะครับผม นะครับก็ทำการ บีบกดเข้าไปอย่างนี้ได้เลยนะครับผมนะครับ ผมทำการบีบนะครับ อันนี้นะครับผม ออกแล้วนะครับผมเพื่อนๆครับผม อันนี้นะครับ ถือว่าง่ายมากเลยนะครับผมถือว่าง่ายมากนะครับ ถ้าโดยปกติแล้วสายสายเล็กส่วนมากถ้าเราไม่มีเครื่องมือปอกเราก็จะใช้มีดคัตเตอร์อย่างนี้ครับผม ทำการปอกนะครับผม ทำการปอกก็ ผมว่าก็ใช้เวลากว่านะครับ ดูลักษณะแล้วนะครับผม ที่เราใช้มีดนะครับ นี่นะครับ ถ้าเราใช้คีมนะครับผม ใช้คีม อันนี้เราเราไม่เอาล็อกตรงล็อกนี้นะครับผม ทำการปอกได้เลยนะครับแล้วก็ทำการ กดได้เลยนะครับผม อันนี้นะครับ ผมว่าถือว่าง่ายเลยนะครับผม นะครับ นะครับสายอ่อน สมมติว่าเราจะต่อสายตรงช่วง ระหว่างกลางของสายนะครับ เราจะทำการปอกตรงช่วงกลางสายอย่างนี้ครับผม ก็ทำการกด คีมได้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับง่ายเลยนะครับผม ง่ายเลยนะครับผม อันนี้เป็นสายอ่อนนะครับเดี๋ยวเรามาทำการทดสอบสาย อันนี้ก็เป็นสายอ่อนเหมือนกันนะครับผมสายอ่อน เดี๋ยวเราลองทำการตั้งดูตัวนี้นะครับ ขยับเข้าไปนิดนึง ก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมทำการบีบให้เพื่อนๆเห็นด้วยนะครับ จับในลักษณะนี้แล้วกันนะครับผมอันนี้นะครับ เราใส่เข้าไปแล้วก็ชนอย่างในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ ทำการบีบได้เลยนะครับผม อันนี้นะครับ ง่ายมากเลยนะครับผมเพื่อนๆครับผมง่ายมากเลยนะครับ ถ้าสมมติว่าสายนี้เราเราเล็กมากเนี่ยเราก็ทำการหมุนเข้าไปได้อีกนะครับ นี่หมุนสุดแล้วนะครับผม อ่านี่นะครับนี่ก็คือสายอ่อนนะครับก็ถือว่าทำงานได้ดีเลยนะครับผมใช้ได้ดีเลย อ่าเดี๋ยวเรามาทำการทดสอบสาย ที เอช ดับเบิลยู นะครับขนาด หนึ่งคูณสองจุดห้า นะครับผม หนึ่งคูณสองจุดห้า นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเอาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทำการบีบอ่านี่นะครับผม ง่ายมากเลยนะครับเพื่อนๆครับผม อ่ะก็ประมาณนี้อ่ะถ้าเราอยากจะให้ยาวขึ้นนะครับเราก็ปรับตัวนี้นะครับ ให้ขยับออกไปอีก อ่ะ อันนี้นะครับก็ประมาณนี้อ่ะเมื่อกี้เราปอกประมาณนี้นะครับผม ปอกประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวผมทำการตัด ทิ้งก่อนอ่ะตรงนี้ก็คือสามารถตัดได้ด้วยนะครับอ่ะตรงนี้นะครับผม อ่ะเราตัดตรงทองแดงออกก่อนนะครับ อันนี้นะครับ ก็ถือว่าสะดวกเลยนะครับทั้งตัดทั้งทั้งปอกสายนะครับผม อ่ะแล้วก็ชนก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะแล้วก็ทำการกดคีมอันนี้นะครับ อันนี้นะครับเพื่อนๆถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะครับผมถือว่าชอบนะครับ เดี๋ยวผมลองทำการปอกสายตรงช่วงตรงกลางลองดูนะครับผม เราก็ไม่ไม่เอาไปชนนะครับเราก็ ขึ้นด้านบนได้เลยนะครับ ประมาณกลางสายสมมติว่าถ้าเราจะต่อสาย ตรงช่วงกลางนะครับ เดี๋ยวเอาใหม่นะครับผม นี่นะครับ ถือว่า ถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาทำการทดสอบสายใหญ่ขึ้นนะครับ สาย สายขนาดเบอร์หกนะครับผม สาย ที เอช ดับเบิลยู ขนาดเบอร์หกนะครับ สีขาวนี้นะครับผม เดี๋ยวเราทำการลองปอกดูนะครับ สวมเข้าไปได้เลยนะครับผม แล้วก็ทำการบีบ อ่า อ่านี่นะครับ อันนี้ขนาดสายเบอร์หกนะครับผม ถือว่าทำได้ เร็วมากนะครับ ถือว่าเร็วมากเลยนะครับผมก่อนถ้าเราใช้มีดคัตเตอร์นี่ก็ใช้เวลานะครับผมก็ใช้เวลานิดหนึ่งนะครับอันนี้ก็ถือว่าเร็วมากนะครับ เดี๋ยวลองทำการปอกประมาณนี้ลองดูนะครับผม ถ้าเราจะเอาประมาณไหนก็คือเราดูตรงใบมีดตัวนี้นะครับผม นะครับ เดี๋ยวทางทำการปอกลองดูนะครับผม อ่านี่นะครับ ออกแล้วนะครับผม ถือว่า ในในส่วนตัวผมนะครับก็ถือว่าทำงานได้ดีเลยใช้ได้ดีเลยนะครับผม อพอดีตรงที่ผมอยู่ก็คือไม่มีหางปลาด้วยมันนั้นผมก็จะทำการย้ำหางปลาให้ดูด้วยนะครับผม ก็คงใช้ได้ดีเหมือนกันนะครับมีตรงย้ำหางปลาด้วย นะครับผม อันนี้นะครับ สั่งซื้อมาก็ถือว่าผมว่าใช้งานได้ดีนะครับเยี่ยมมากนะครับอันนี้ผมไม่ได้มาโฆษณาอะไรให้เขานะครับผม นะครับยี่ห้อก็เพื่อนๆก็ดูกันเอาเองนะครับตรงนี้ อ่านี่นะครับยี่ห้อ อ่าก็ถือว่าใช้งานได้ดีครับผม เยี่ยมยอดครับผมเพราะว่าถ้าเราเอามาทำการ ปอกสายเพื่อที่เราจะทำตู้ control ในลักษณะนี้นะครับผมเพื่อย้ำหางปลาในนะครับ ปอกได้รวดเร็วแล้วก็มีที่ย้ำหางปลาด้วยนะครับก็ถือว่าสะดวกเลยนะครับ ครับผม KPCP DIY นะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม